มาดูกันต่อนะครับ เหรียญนี้ รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ผมได้มาในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเหรียญชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย เนี่ยที่ผมรีวิวในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผมได้มาจาก น้องๆทีมงานนะครับที่ทำงานอยู่ในธุรกิจเหรียญนะครับ คือน้องเขาจะคลุกคลีอยู่ในธุรกิจเหรียญแล้วก็เจอเหรียญค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันหนึ่งเขาเจอเหรียญเป็นล้านนะครับ เป็นล้านนะครับ <laughs> เหรียญผ่านมือเขาเป็นล้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญสอง เหรียญหนึ่งบาทนะครับ โอกาสก็จะเยอะกว่าคนปกตินะครับ นี่ได้มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เนี่ยอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่เหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่ใช่เหรียญปกตินะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ด้านหลังปกตินะครับ สองห้าห้าแปด นะครับ พอพลิกมาดูด้านก้อย นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญปั๊มด้านเดียวนะครับ เหรียญนี้ตรวจสอบแล้วชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ เบื้องต้นที่ผม คุยกับน้องเขานะครับ ให้น้องเขาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์เหรียญปกตินะครับ นี่ไม่ใช่เหรียญเจียแต่งหรือว่าเหรียญ ดัดแปลงนะครับ แบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญในลักษณะของเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ แต่ก็คือต้องย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าจะต้องเป็นเหรียญที่ผมตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับว่าดูดีดูแท้นะครับ ไม่ไม่ใช่เหรียญดัดแปลงนะครับ ก็คือผมก็มีประสบการณ์บ้างนะครับในการตรวจสอบเหรียญนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งกาจไม่ได้อะไรนะครับ แต่ก็คือถ้าเกิดว่าดูแล้วโอเคนะครับ ผมก็มีราคาให้ แต่ถ้าดูแล้วยังไม่ดีดูแล้วยังไม่ชอบนะครับ ผมก็จะแจ้งว่าไม่ได้รับซื้อนะครับ ใครที่มีเหรียญนะครับแบบในคลิป หรือว่าแบบอื่นๆนะครับ ก็ถ่ายรูปชัดๆลงไว้ได้นะครับ การซื้อขาย ของออนไลน์ซื้อขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องดูสินค้านะครับ ซื้อขายเหรียญก็ต้องดูเหรียญต้องส่งรูปเหรียญมาดูนะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์บอกว่ามีครับมีค่ะแค่นั้นแล้วจะขายได้นะครับ ไม่มันมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ซื้อขายต้องดูสินค้านะครับ ก็ถ่ายรูปชัดๆส่งมาดูแล้วกันนะครับ ลงไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่าส่งมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ นะนี่นะครับก็เป็นเหรียญบางส่วนนะครับที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ ชุดนี้ก็รับไปหลายพันบาทเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญสิบบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับแล้วก็เหรียญ อ่าสิบครุฑ เหรียญผิดพลาดจากการผลิตเหรียญปั๊มด้านเดียวนะครับก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรียญที่ทางเพจผมช่องผมรับซื้อเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ อ่าเป็นเหรียญปีพศผลิตน้อยแล้วก็จะเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้นะครับใครที่มีเหรียญก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเน้นดูรูปเหรียญเท่านั้นนะครับ